สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหากระทะเก่านะครับ ที่เราใช้งานนะครับ กระทะเก่าที่เรานำมาใช้งานนะครับ เรา นำมาทอดอาหารนะครับ ก็จะคอยติดกับก้นกระทะของเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ผมก็มีวิธีการแก้ไขง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องล้างทำความสะอาดกระทะให้เงาใหม่แบบนี้ก่อนนะครับ ไอ้ที่มีคราบดำๆนะครับ ก็ขัดออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการขัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำการตั้งไฟที่เตาแก๊สให้ร้อนเลยนะครับ และทำการใส่ตัวนี้ลงไปครับ เกลือ เราจะทำการ นำเกลือมาใส่นะครับ เพื่อที่จะเคลือบตัวผิวกระทะนะครับ เราก็จะ คั่วจนกว่าเกลือจะมีความดำออกมาเลยนะครับ ทำไมถึงต้องใช้เกลือในการเคลือบนะครับ เวลาเราตั้งกระทะร้อนๆนะครับ ตัวเกลือนะครับก็จะ ลักษณะจะเหมือนกระดาษทรายนะครับ เวลาเรา กระทะโดนความร้อนแล้วก็นำเกลือลงไปนะครับคั่วแบบนี้ก็จะทำให้ตัวกระทะของเรานะครับ ที่มีรอยขรุขระนะครับ จะทำให้กระทะของเราเรียบเนียนขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุที่เราต้องใช้เกลือในการทำนะครับ ต้องเป็นเกลือเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำตาลทรายหรือว่าพวกชูรสมันจะละลายนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับเราก็นำเกลือนะครับไป เททิ้งก่อนนะครับ หลังจากที่เราเทเกลือทิ้งไปเรียบร้อยนะครับก็ล้างทำความสะอาดเกลือมาด้วยนะครับ เราก็นำมาตั้งที่กระทะเหมือนเดิมครับ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้ตัวกระทะตัวนี้นะครับร้อนจัดๆเลยนะครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้จนกระทะร้อนจัดนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้ใช้น้ำมันพืชเทลงไปที่ตัวกระทะเลยครับในขณะที่กระทะกำลังร้อนนะครับเทลงไปเลยครับ แล้วก็เคลือบตัวน้ำมันให้ทั่วตัวกระทะนะครับ แบบนี้เลยครับ เสร็จขั้นตอนครับปิดแก๊สครับแล้วก็เทน้ำมันตัวนี้ทิ้งไปครับ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็นำกระทะไปล้างทำความสะอาดได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะทดลองทอดไข่ให้ดูก่อนนะครับ หลังจากที่น้ำมันร้อนเราก็ตอกไข่ไปเลยครับ มาแถมเปลือกไข่ไปด้วย นี่นะครับจะเห็นว่าไข่ของเราล่อนนะครับแล้วก็ไม่ติดกระทะเลยนะครับนี่นะครับ เห็นไหม ปกตินะครับเราแค่เทไข่ลงไปนะครับไข่ของเราก็จะติดกระทะแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทดลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าบ้านใครมีปัญหาทอดอะไรก็ติดกระทะแบบนี้นะครับเอาวิธีนี้ไปแก้ไขนะครับหายแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ